สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมออฟเดอะเกมมิ่งนะ นี่เราก็จะมาทำความลับของไอเทมกันนะฮะ วันนี้ผมจะมาไม่เหมือนใครนะ ว่าวันนี้ผมจะมาทำความลับของน้ำนั่นเองนะครับ ก็มาดูกันเลย อื่นต้องหาถังอะถังเรามีแล้วนะฮะ ก็ควักออกมาเลย นี่วันนี้ฟู เลือก full diamond นะฮะ บ้านรวยอย่างนี้แหละ นี่ก็อยู่ในเลดเพลงผมนะ ก็ ดูคลิปเก่าๆของผมได้เลย ผมจะไม่พูดมากนะ โอ้โหระเบิดเต่า นะก็คือ เนี่ยคือนะ เอาหน่อยหาที่ดีกัน นะฮะ น้ำมันนิสัยเป็นยังไง คุณจะเห็นว่าน้ำไหลตรงมาจากตรงนี้นะ แล้วก็อยู่ตรงนู้น นะครับ มีบล็อกไหม เนี่ยถ้าเกิดคุณ หากให้มันอยู่ตรง คุณอยากให้มันอยู่ไปฝั่งนึงคุณก็ ปิดตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ ปิด ปิดตรงนี้อีกอ่ะ ปิดตรงนี้ ปิดตรงนี้ มันก็จะได้แหละ หาที่ดี เห็นไหมฮะ มันก็จะไหลมาอีกบล็อกนึงแล้วก็ มาอย่างนี้นะน้ำมันจะไหลมา เห็นไหมคุณปิดตรงนี้ปุ๊บ น้ำก็จะดื้อ นะไหลมาตรงนี้อีก มันก็จะชิบหายนะ ก็แค่นี้แหละนะครับคือ ผมรู้สึกว่าคือน้ำมีสมองนะครับ เห็นไหม นะ อย่าไปฝั่งนี้สิ ในฝั่งนี้สิ ปิด เนี่ย น้ำก็จะทะเลลงมา เป็นอย่างนี้เป็นต้นก็คือน้ำหลักการนะก็คือ น้ำจะไหลข้างบนลงสู่ที่ต่ำนะครับ ก็คลิปหน้าผมจะเป็นอะไรก็ สามารถติดตามผมได้เลยนะใต้คลิป ไม่ก็ใต้คลิปอะ แล้วผมนะ นี่มันทำไมไม่เนี่ย <laughs> ก็ ถ้าชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้ว ก็สามารถลองทำในเล็บเพจของคุณได้นะ สวัสดีครับ บ๊าย